ตาล
มองด้วย
ไม่ทิ้งฝรั่งไว้นี่ โอเค you sit here. โอเค
สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ นี่คือหน้า Flora Park วังน้ำเขียวปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่นี่เป็นสวนที่สวยมากๆเลยนะคะ แค่ด้านหน้าก็สวยแล้วค่ะ ถ้าเข้าไปชมผู้ใหญ่เนี่ยท่านละ 250 บาทนะคะ ส่วนเด็กก็ตามส่วนสูงนะคะ ก็ 150 บาท ผู้พิการหรือว่าคนชราอย่างแม่พิธนัทเนี่ยเขาให้เข้าฟรีนะคะ แต่ว่าแฟนพี่ธนัทกับพี่เขยเนี่ยไม่เข้าไปนางไม่อยากจะเดินกันนะคะ ก็เลยให้นั่งรอ ถามว่าถ้านั่งรอในขณะที่พวกเราไปเที่ยวเนี่ยคือใช้เวลานานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสวนข้างในจะสวยมากๆเลย เรียกว่าเพลิดเพลินเป็นชั่วโมง2ชั่วโมง และเขาจะอยู่อย่างไรกันนะคะ คลิปนี้มีคำตอบเลยค่ะ ด้านหน้าสวนเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ
โห
ด้านหน้าก็จะมีร้านกาแฟนะคะ ซึ่งร้านกาแฟเนี่ยแหละค่ะทำให้ฝรั่งนั่งรอได้ที่นี่นานๆนะคะ นางก็นั่งจิบกาแฟรอไป เพราะว่าพี่ธนัทบอกเขาว่าแค่2ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
คนต้องไปหลายที่เลย This one is a coffee shop.
Yeah, I'll probably sit there if he's got to go through all that. I'll probably sit in the coffee shop.
You sure? Are you sure?
Oh, yeah, I don't want to spend the whole day walking through the flowers.
Not whole day. It's just
It's not worth paying the money.
2 hour.
ก็บอกเขาว่าให้รอแค่2ชั่วโมงเท่านั้นแหละ แต่นางก็เต็มใจนะคะ พอเห็นร้านกาแฟก็รู้สึกว่าเขาจะ enjoy กับร้านกาแฟเหมือนกันนะคะ บรรยากาศดีด้วยนะคะ
อ๋อ ทางโน้น
ที่คุณเห็นสีชมพูข้างหน้านู้นไหมคะ แต่ครึ่งนู้นไปนู่นเลยมีแต่ทุ่งดอกไม้สวยมากเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ You have coffee, you have stay here. โอ้ <laughs>
Kangaroo.
นิวตัน นิวตันครับ
เออน่าจะมือริมเลย
นิวตัน
ไม่มองด้วย
ไม่มองหน้าเลย นิวตันครับ
ไม่มองด้วย ไม่สนใจใครทั้งสิ้น ในชีวิตนี้ไม่สนใจใครหรอก เตะต้นไม้เขาอยู่เมื่อกี้
Yeah. Where we are?
Eh?
Where we are now?
Here.
Number one.
Number one.
โอ้ค่าชม 250 บาทนะคะ ผู้ใหญ่ผู้พิการกับคนแก่ ฟรีค่ะ มียานบิน ช่องฉายหนัง ห้องหิ่งห้อย ฟลอร่าโดม ห้องน้ำ ตลาดดอกไม้ ขายตั๋ว ครัวฟลอร่า ร้านกาแฟฟลอร่า ประตู1 จุดขึ้นรถ ชมวิว โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคน ถ้าวันนี้จะชมหมดไหมเนี่ย ฝรั่งไม่ยอมเข้านะคะ แต่ว่าพี่ธนัทน่าจะไปตั้งหน่อย ปีเตอร์
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
อู้ร้านดอกไม้
I can't put mine in the basket to look like that. Can't grow and look like that.
Yeah, it's wonderful. มีดอกไม้สีม่วงด้วยนะคะ Sorry?
They're for sale.
Yeah, for sale.
Oh, red here.
Oh, that one is beautiful, Peter. You buy that one for me, please.
Which one?
It's purple. นู่นน่ะ ดอกสีม่วงอะสวยค่ะทุกคน Over there. Look, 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 look. Yep, good. สวยเลยค่ะ
As soon as I buy it, it'll bloom with flowers, it'll be nothing.
<laughs> อันนี้เป็นทางเข้าห้องน้ำนะคะ ก็ ผักได้ เออ หยอดเหรียญ5 บาท โอ้ อู้นี่ดอกอะไรเนี่ย นี่แต่ดอกไม้ค่ะทุกคน นี่แหละเนาะสมเป็นสวนดอกไม้จริง ทิ้งฝรั่งไว้นี่แหละ ทิ้งฝรั่งไว้นี่
ในส่วนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารไทยนะคะ ทางไปสวนกุหลาบค่ะ เราไปชมสวนกุหลาบประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็กลับมานะคะ ก็ยังเจอฝรั่งและก็พี่เขยนั่งอยู่ที่เดิมค่ะ
ร้านกาแฟด้านนอก ให้ฝรั่งนั่งรอนะคะ ตอนนี้นางก็นั่งรอ คือให้รอนางก็รอจริงๆจังๆเลย เฮ้ย จะเอาแม่ลงจากรถก่อน เพราะว่า เพิ่งกลับมาพรจะเข้าไปข้างในอีก
เอารถเข็น
จ้ะเอารถเข็น You okay? Peter, you can sit here. You can sit here or you want to walk around, but I have to go over there first because they have many flower over there. I want to make
Yeah, oh, you do that.
content. Yep.
What's she do?
Take the car for mom.
Oh, the trolley.
Yeah.
Yeah.
Okay, you sit here. Okay.
Yeah, I'll just be round here, yeah. All right,
You can walk around or you want to sit here.
I've already walked around the thing.
Okay, it's up to you. I have to take a picture for a while. ด้านหน้านะคะ สวยมาก โอ้โห ดอกอะไรเนี่ย อุ้ย ดอกอะไรเนี่ย ตายตายตายสวยจัง รู้ไหมคะว่านี่เขาเรียกดอกอะไรคะเนี่ย ต้นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อุ๊ยสวยแปลกดีอะเนาะ เออ มันหาดูไม่ได้เลยนะ ที่อื่นน่ะ
เพราะหาดูไม่ได้แล้วถึงไม่รู้ว่าเป็น
ต้องมาถึงมาจ้างดูที่นี่เนาะ มาดูไกลเลยพวกเรา แต่มันสวยมันคุ้มจริงๆอะค่ะ